ท้อเรื่องความรักนะคะฟังทางนี้ไม่ว่าจะท้อเพราะว่ามีคนรักอยู่หรือว่ากำลังรู้สึกแย่เพราะว่าโสดแล้วก็เริ่มนึกถึงความหลังครั้งเก่าว่าทำไมเราถึงอาภัพจังเลยเราไม่ได้ความรักดีๆเหมือนคนนู้นคนนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลอยากจะบอกว่าความรักที่ดีความรักโรแมนติกความรักที่สดใสไม่ได้เกิดขึ้นจากผู้ชายผู้หญิงพวกนั้นค่ะแต่เกิดขึ้นจากเราเนี่ยมีวิธีการคิดแล้วก็มีความตั้งจิตตั้งใจว่าคุณต้องการคนรักที่แสนดีและอบอุ่นไหมคะอย่างคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งเราไปโฟกัสแต่เรื่องไม่ดีของเขามากเกินไปจนทำให้ความรักเนี่ยมันเหือดหายไปแล้วคนโสดก็รู้สึกถึงความเหงามากเกินไปก็เลยทำให้ไม่ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาสักทีวันนี้คุณใส่พลังให้กับความรักใหม่ค่ะรู้สึกขอบคุณความรักขอบคุณนะฉันมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกันขอบคุณนะเธอทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขมากในขณะเดียวกันที่คุณมีความเชื่อว่าคุณมีชัวร์ไปเรียบร้อยแล้วมันไม่ใช่การหลอกตัวเองค่ะแต่เป็นการตั้งเป้าหมายชีวิตว่าใช่ฉันต้องการความรักแบบนี้และความรักก็จะเป็นไปตามวิธีการคิดความเชื่อการกระทำการโน้มน้าวทางจิตวิทยาของคุณต้องสังเกตไว้เลยว่าคนที่อกหักบ่อยคนที่ยังอยู่เป็นโสดแล้วแบบไม่มีความสุขเนี่ยเขายังต้องอยู่อย่างนั้นต่อไปจนกว่าเขาจะปรับพลังในตัวเขาได้ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ น้อยๆเศร้าๆแล้วแบบฝันน่ะฝันถึงพระเอกขี่ม้าขาวฝันว่าดอกฟ้าจะโน้มกิ่งลงมาหาคนจนๆที่ไม่มีอะไรแล้วก็นิสัยไม่ดีมันเป็นไปไม่ได้ของดีจะต้องคู่ควรกับของดีวันนี้ไม่ว่าคุณจะโสดนะคะหรือไม่โสดมีแฟนหรือไม่มีแฟนคุณต้องเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองก่อนนั่นก็คือคุณต้องมีความสุขได้ด้วยตัวเอง 100% ฉันรักเธอฉันรักตัวเองฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ฉันเป็นคนที่มีคุณค่าฉันคือคนที่ใช่ฉันพร้อมที่จะให้ความรักทุกคนบนโลกใบนี้เพราะความรักของฉันที่ฉันรักตัวเองนั้นมันล้นจนสามารถแบ่งปันผู้คนได้ inner นี้ feeling นี้แทนที่คุณจะรู้สึกขาดเรื่องความรักกลายเป็นว่าผู้ชายต้องมาเติมเต็มความรักกับคุณค่ะแล้วไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงผู้ชายนะคะที่มาเติมเต็มความรักหรือว่าอยากใกล้ชิดคุณรู้สึกว่าคุณน่ารักนะทุกคนรอบตัวคุณจะเข้าหาคุณเพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าทุกสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้วิ่งเข้าหาแสงสว่างทุกสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้วิ่งเข้าหาความอบอุ่นปลอดภัยความสบายใจค่ะเขาจะไม่วิ่งเข้าหาความมืดความขาดแคลนน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกไม่ดีไม่มีค่าเก็ตไหมคะถ้าเริ่มเก็ตแล้วเนี่ยถามว่าจะไปเอาพลังที่จะมาน่ารักจากไหนก็เป็นมันไปเลยเดี๋ยวนี้สิคะสดใสร่าเริงมีพลังรักตัวเองออกกำลังกายหาเงินเก่งมีความสุขกับชีวิตภูมิใจในตัวเองรู้สึกถึงคุณค่าตัวเองฉันนี่ใครได้ไปเป็นแฟนนะโชคดีมากๆเลยการคิดอย่างนี้ไม่ใช่การหลงตัวเองนะคะแต่เป็น attitude แล้วว่าเป็นทัศนคติที่ดี ที่คู่ควรที่จะมีความรักที่ใช่ คนไหนมีครอบครัวแล้วครอบครัวจะอบอุ่น คนไหนแต่งงานแล้วความรักจะโรแมนติก คนไหนเป็นคนโสด จะดึงดูดคนมารุมคุณและ enjoy สนุกมากกับความรักค่ะ ห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ลอย่าเชื่ออาจารย์เปิ้ลนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้สูตรลัดโคตรรวดเร็วนะคะ อาจารย์เปิ้ลมีมินิคอร์สค่ะ 17 วิธีจิตวิทยารัก ทัก inbox แอปฟ้าอาจารย์เปิ้ลมานะคะ รับรองเลยว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงมีความสุขมีเสน่ห์ ความรู้ที่เข้ามาในหัวสมองเราและชีวิตเราไม่มีใครริบคืนไปได้นะคะ จะอยู่กับเราตลอดไป เพราะฉะนั้นมาเป็นคนทรงเสน่ห์กัน มาเป็นคนที่ดึงดูดความรักกันค่ะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีในความรัก สิ่งที่ทำให้เกิดความรักที่สดใส คุณต้องมีความเชื่อและมีความศรัทธาว่า ใช่ ฉันมีรักแท้แน่นอน ฉันมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคุณมีตรงนี้สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ